เห็นเขามีให้ไปดูตอนเขาหา อย่าไปกล่าวหาว่าเขาค้ายาบ้า เวลาเขามี คำนี้ ฟังแล้วก็เอามาพิจารณาน่าคิดดีโยม เห็นเขามีก็ให้ไปดูตอนที่เขาหาสิ ไม่ใช่ไปกล่าวหาว่าเขาค้ายาบ้าเวลาเราเห็นเขามี เวลาเขาร่ำรวยแหมไอ้บ้านนี้มันต้องค้ายาบ้าแน่ๆเลย นะเวลาเขามีขึ้นมาก็ไม่ได้ไปดูตอนที่เขาหาหามรุ่งหามค่ำทำงานเช้ายันเย็นเย็นยันเช้าไม่ได้ไปดูไม่ได้ไปมองไม่ได้ไปพิจารณาแล้วก็ไปกล่าวหา ว่าเขาค้ายาบ้าเขาทำผิดกฎหมายเวลาเขามีเขาร่ำรวยขึ้นมา จิตที่ริษยาเนี่ยโยมน่ากลัวจริงๆนะจิตที่ริษยามันจะขวางกั้นจิตที่มุทิตา พลอยยินดีเมื่อคนอื่นได้ดี ในแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีแต่ละชาติเนี่ย มีบุญให้อนุโมทนาในเยอะแยะเลยที่เรียกว่าปัตตานุโมทนาใหม่ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เนี่ย มีเยอะมากเลย นะแค่เราเปิดทีวีดูข่าว นะมีข่าวว่าคนทำความดีนะเราก็หมายโมทนาสาธุสาธุ แหมดีมากๆเลยคนนี้แค่นี้ก็เป็นบุญแล้วแค่นี้ก็มีอานิสงส์แล้ว แต่ว่าจิตที่บางคนเนี่ยปิดกั้นบุญกุศลอย่าปิดกั้นทางบุญของตัวเองเลยนะโยมอย่าให้จิตของเราไปแตะอยู่ในความริษยาเด็ดขาดแต่ถ้าเขาจะค้ายาบ้าเขาจะทำผิดกฎหมายอันนั้นมันก็เป็นสิทธิ์ของเขานะเราก็ไม่ต้องไปวางจิตด้วยความริษยาโกรธแค้นอาฆาตพยาบาทแต่เราก็สอนตัวเราสอนคนของเราไม่ให้ไปทำผิดกฎหมายแบบนั้น แต่อย่าให้จิตมันไปเกลียดโกรธจนกระทั่งว่าขวางมุทิตาจิต นะเวลาเขามีก็ให้ไปดูตอนที่เขาหานะก็คือเปิดใจนั่นแหละ นะไปดูตอนที่เขาหาก็คือเปิดใจ นะเปิดใจว่าคนเนี่ยเขาจะได้อะไรมาเนี่ยมันต้องมีความเพียรความพยายามนะในการหาของเขา อย่าไปริษยาใครนะโยมเนาะ นะอย่าเปิดโอกาสให้ความริษยามันขวางกั้นมุทิตา นะจิตที่ริษยาขวางกั้นจิตที่มุทิตาไม่ดีเลย และเมื่อตายไปแล้วเวลาคนอุทิศส่วนกุศลให้ไปเป็นเปรตก็ยังเป็นเปรตที่ริษยาเป็นเปรตที่จิตมันฝังมันผูกตั้งแต่ตอนเป็นมนุษย์ไปเนี่ย ใครเขาส่งบุญไปให้ก็อนุโมทนาไม่เป็นเพราะก็ไม่เคยทำริษยาไปหมดอิจฉาไปหมดตาร้อนไปหมดตั้งแต่ตอนเป็นๆแล้วตายแล้วก็ยังโมทนาบุญคนอื่นไม่เป็นก็เป็นเปรตที่หิวโหยต่อไปทรมานต่อไปตอนเป็นๆก็ยังเป็นเปรตที่ทรมานในร่างของมนุษย์เพราะ มีแต่ความหิวโหย นะหิวการที่ตัวเองจะต้องเด่นต้องเลิศต้องประเสริฐกว่าคนอื่น โดยการที่เหยียบย่ำคนอื่น ฉะนั้นคำนี้น่าคิดนะโยม เวลาเขามีก็ให้ไปดูตอนเขาหาอย่าไปหาอย่าไปกล่าวหาว่าเขาค้ายาบ้าตอนที่เขามี ขอเป็นกำลังใจเจริญพร สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีรังวิโส ทะเย อันว่าศีล หากงดงามตามท้องเรื่อง ก็ไม่เปลืองชีวิตต้นทุนบุญกุศล อันว่าศีลของเราท่านทุกคน โปรดรักษา อย่าให้กิเลสล้นเกินศีล ให้พยายามสำรวจตนแต่ละวัน เพื่อสร้างสรรค์ชีวิตให้สดใส ให้สมคำว่าได้เกิด ครั้งหนึ่งไป ไม่รู้เราจักได้เกิดเป็นมนุษย์กันอีก เมื่อไหร่ไม่ทราบ อีกนานหนอไม่รู้เหมือนกันอีกนานแค่ไหน เพราะพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ก็มากเหลือ ว่าชีวิตของเราไม่ได้มีเวลาที่เหลือเฟือ และตายแล้วโอกาสเกิดเป็นมนุษย์ก็ยาก ยากจริงๆบัดนี้ ท่านสาธุชน ได้พร้อมกันเพื่อที่จะได้สวดมนต์ไหว้พระ ขออนุโมทนา บุญที่ท่านทั้งหลายวันนี้ได้ไปสร้างบุญกุศลหลากหลายรูปแบบ อนุโมทนาอนุโมทนา เพียงแค่โยมขับรถบนถนนด้วยความระมัดระวัง ป้องกันตัวเองดีและใส่ใจเพื่อนร่วมทางก็เป็นบุญแล้วอนุโมทนา อนุโมทนาวันนี้ที่ได้แบ่งปันสิ่งของเล็กๆน้อยๆให้กับคนอื่น ช่วยเหลือเจือจุนซึ่งกันและกันขออนุโมทนา อนุโมทนาสำหรับรอยยิ้ม ที่ไม่ต้องลงทุนด้วยเงินทองยิ้มให้เขาไป ด้วยความเต็มใจ นะว่าฉันยิ้มให้คุณ นะขอให้คุณมีความสุขจะทุกข์ร้อนอะไรมา ยิ้มให้ ไม่ต้องไปบอกเขา ว่ากว่าฉันจะมาเจอคุณถามฉันหน่อยว่าฉันผ่านอะไรมาบ้าง ผ่านก็ผ่านไปแล้วก็ผ่านไป โมทนาสาธุ วันนี้หลายท่านที่สร้างบุญกุศลหลากหลายรูปแบบ นะใน <coughs> บุญกิริยาวัตถุ10ประการ มีทานศีลภาวนาเป็นเบื้องต้นในบุญกิริยาวัตถุ3นะเราได้ทำอะไรกันบ้าง นะก็ลองไปเช็คไปตรวจสอบ ว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ทรง บัญญัติไว้ได้ค้นพบ ความจริง ว่าได้ทำสิ่งนี้นะแล้วจะเกิดผลดีทำสิ่งนี้เกิดผลไม่ดีวันนี้เราได้ละเว้น เหตุอันจะเป็นการเกิดผลที่ไม่ดี และเราก็ได้ประกอบในสิ่งที่เป็นเหตุที่จะให้เกิดผลดี ทำในสิ่งที่ดีไม่ทำในสิ่งที่ไม่ดี และไม่ได้เกลียดคนไม่ดีรักแต่คนดีก็ไม่ใช่ก็รักทั้งคนดีรักทั้งคนไม่ดี เพียงแต่รักคนดีและคนนำคนดีมาอยู่ใกล้ตัว รักคนไม่ดีแต่ไม่ให้คนไม่ดีอยู่ใกล้ตัว ไม่เปิดโอกาสให้คนไม่ดีมีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงความคิดเปลี่ยนชีวิตของเรา วันนี้ได้ทำบุญอะไรกันบ้าง ก็ขออนุโมทนา <coughs> วันนี้ อาตมาก็ไปเทศสอนนาคที่จันทบุรี วัดพระพลา เมื่อตอนบ่ายเย็นนี้นะกลับมาถึงวัด 6:30 น.แล้วก็ลงไปสวดศพเมื่อสักพักนี้เป็นงานศพของพี่ชายหลวงพ่อเจ้าอาวาสที่วัดนี่เอง นะหลวงพ่อ นะได้เสียพี่ชายในวัย 85 ปี หลวงพ่ออายุ 75 ก็ห่างกันเกือบหนึ่งรอบห่างกัน 10 ปี นะหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดตราดก็มาเยี่ยมศพเมื่อสักพัก อาตมาก็นำพระในวัดลงไปสวดศพ หลวงพ่อก็ไปนั่งเป็นเจ้าภาพ พร้อมด้วยญาติญาติพี่น้อง นามสกุลตระกูลสันติมิตร ก็ ให้ญาติโยมได้แสดงความเสียใจกับครอบครัวนี้ที่ได้เสียผู้เฒ่า ซึ่งโยมผู้ตายก็คือโยมประมวลสันติมิตร นะโยมแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นกงหาร นะกงหาร นามสกุลอะไรจำไม่ได้แต่ทั้งสองท่านเนี้ยได้ นะร่วมบริจาคเงินสร้างเมรุที่วัด ซึ่ง ในวันที่บริจาคเงินเนี่ยสร้างเมรุเนี่ย แต่เงินที่บริจาคส่วนนั้นจะเป็นคนละส่วนกับ2 ล้านของเราในเพจพระศักดานะในส่วนนั้นนะผู้ใหญ่นิรันดร์ฉายแสง นะผู้ใหญ่นิรันดร์จะเป็นผู้รับไว้อีก 1,500,000 บาทมารวมกับของเรา2 ล้านก็เป็น 3,500,000 บาทพอดี นะซึ่งโยมสองท่านเนี้ยโยมกงหารกับโยมประมวลสันติมิตรเนี่ย ก็เป็นผู้บริจาครายใหญ่ๆอยู่ก็เป็นหลักแสน ซึ่งโยมก็บอกว่า นะเดี๋ยวก็คงจะได้ใช้นะเป็นรายต้นๆของเมนเรานี่แหละ ปรากฏว่าโยมทุกอย่างก็เป็นอนิจจังไม่เที่ยง โยมก็มาเสียชีวิตกันก่อนทั้งสองคน เสียชีวิตก่อนที่เมนใหม่จะเสร็จ นะซึ่งโยมก็บอกไว้ว่าก็ไม่รู้อาจจะได้ใช้เป็นคนแรกๆนะ ไม่ได้ใช้เป็นคนแรกเลยโยมเมนยังไม่ทันจะเสร็จเลยก็เสียชีวิตกันไป2 คนแล้ว นะแล้วช่างที่ทำเมนก็บอกว่าอีกสักประมาณ 2 เดือนหรือ3 เดือนประมาณนั้นเมรุก็จะเสร็จสรรพเรียบร้อย ซึ่งเราก็ไม่รู้อีก3 เดือนนี้อะไรจะเกิดขึ้นอีก เพราะชีวิตล้วนแต่ไม่เที่ยงด้วยกันทั้งหมด อย่าได้ประมาทในชีวิตกันนะโยมเนาะเราทุกคนก็ทำหน้าที่กันไป ไม่สร้างเหตุแห่งความโชคร้ายชีวิต ไม่จำเป็นต้องแสวงหาโชคดี เพราะผลวันนี้มันก็เกิดจากเหตุที่เราเคยสร้างไว้ในอดีตนะแล้ววันนี้เราก็ไม่สร้างเหตุไม่ดีสร้างแต่เหตุดีเดี๋ยวอะไรดีๆมันถึงเวลามันก็มาเองตามเหตุปัจจัยของมันเราก็มีหน้าที่ทำดีของเราแค่นั้นละตัวละตนละทิฏฐิมานะละความยึดมั่นถือมั่นให้ได้มากที่สุดก่อนตายจากกันไป บัดนี้ขอให้เราได้ตั้งใจ สาธยายอานาปานสติได้พร้อมเพรียงกันและบทพาหุง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ ออกเสียงพร้อมๆกันนะโยม ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาระเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุขติงยันติสีเรนะโภคสัมปทาสีเรนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโส ทะเย ต่อไปสาธยายอานาปานสติ เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติ กะทังภาวิตาจะภิกขเวอานาปานสติ ภิกษุทั้งหลายอานาปานสติอันบุคคลเจริญแล้วอย่างไร กะทังพหุรีกตาจัตตารโรสติปัฏฐานเนปริปุเรนติ ทำให้มากแล้วอย่างไร จึงทำสติปัฏฐานทั้งสี่ให้บริบูรณ์ได้ ยาสมิงสมัยเยภิกขเวภิกขุ ทีฆังวาอัสสะสันโต ทีฆังอัสสะสามีติปชานาติ ภิกษุทั้งหลายสมัยใด ภิกษุเมื่อหายใจเข้ายาว ก็รู้สึกตัวทั่วพร้อมว่าเราหายใจเข้ายาวดังนี้ ทีฆังวาปัสสะสันโต ทีฆังปัสสะสามีติปชานาติ เมื่อหายใจออกยาว ก็รู้สึกตัวทั่วพร้อมว่า เราหายใจออกยาวดังนี้ ราสังวาอาสาสันโต ราสังอาสาสามีติปชานาติ เมื่อหายใจเข้าสั้น ก็รู้สึกตัวทั่วพร้อมว่า เราหายใจเข้าสั้นดังนี้ ราสังวาปัสสะสันโต ราสังปัสสะสามีติปชานาติ เมื่อหายใจออกสั้น ก็รู้สึกตัวทั่วพร้อมว่า เราหายใจออกสั้นดังนี้ สัพพกายปฏิสังเวที อาสสิสามิติสิกขติ ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง จักหายใจเข้าดังนี้ สัพพกายปฏิสังเวที ปัสสะสิสามิติสิกขติ ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง จักหายใจออกดังนี้ ปัสสัมภยังกายสังขารัง อาสสิสามิติสิกขติ ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับอยู่ จักหายใจเข้าดังนี้ ปัสสัมภยังกายสังขารัง ปัสสสิสามิติสิกขติ ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับอยู่ จากหายใจออกดังนี้ กายเยกายานุปัสสีภิกขเว ตัสมิงสมเยภิกขุวิหรติ ภิกษุทั้งหลายสมัยนั้นภิกษุชื่อว่า เป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ อาตาปีสัมปชาโน สติมาวินัยยะโลเกอภิชาโทมนัสสัง มีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ กายเยสุกายัญญตราหังภิกขเว เอตังวทาเม ยะทิทังอาสาสปสาสัง ภิกษุทั้งหลายเราย่อมกล่าวลมหายใจเข้า และลมหายใจออกว่า เป็นกายอันหนึ่งหนึ่งในกายทั้งหลาย ตัสมาติหะภิกขเว กายเยกายานุปัสสี ตัสมิงสมเยภิกขุวิหรติ อาตาปิสัมปชาโน สติมาวินัยยะโลเกอภิชาโทมนัสสัง ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้น ในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่า เป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ สาธุ พาหุงสหัสสมภินิมิตสาวุทันตังคลีเมครังอุทิตโครสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมภิยุจิตสัพปรัตติงโครัมปนารวกมักขมทัตทยักขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงคชวรังอติมัตตภูตังทาวักขิจากกมสนีวสุธารุนันตังเมตตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิอุกขิตาคาคมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมารวันตังอิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานกัตธมุทรังอิวคาปินิยาจินจายทุตทวจนังชนกายมัตเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทธังมหิตทิงพุทเตนะเทระพุชเคนะธัมมาปยันโตอิ ทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหติกพิพุชเคนะสุทัตทหัตทังพระมังวิสุทธิชุติเมธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิเอตาปิพุทธชยมังทระอัตถคาทายโยวาจโนทินทิเนสรเตมตันทีหิตวะนันเนกวิวิธานิจุปัตทวานิโมขังสุขังอธิคมายนโรสปัญโย สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อาพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้า ขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกัน ทั้งคนเคยร่วมรักสมัครใคร่ ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด สาธุ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มาตาปิตุคุณังอหังวันทามิ ครูอุปชาอาจาริยคุณังอหังวันทามิ ค่ำคืนนี้ก็ขอใช้เวลาเพียงเท่านี้ อาการของโควิดที่ติดมาแล้วประมาณ 20 กว่าวัน ก็ หลักๆตอนนี้ก็คือ เหนื่อยง่ายนะเดินนิดเดินหน่อยก็เหนื่อย ยังมีอยู่ ชัดเจน แล้วก็ หายใจไม่ค่อยอิ่ม นะก็ต้องดึงลมหายใจเข้าลึกๆแล้วก็กลั้นไว้ทำกายภาพปอด ทุกวัน แล้วก็อยากจะไอไม่หยุด แต่ไม่ได้คายที่คอไม่ได้คันที่คอ แต่รู้สึกมาจากลึกๆข้างในปอดมีการกระตุ้นจากข้างใน นะจะให้ไอตลอดเวลา นะก็หลักๆประมาณนี้ แต่ก็รู้สึกว่าดีขึ้นทุกวันแต่ดีขึ้นน้อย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 ขึ้นมาเรื่อยๆหมอบอกว่าจะค่อยๆดีขึ้นโดยลำดับแต่ใช้เวลาหลายเดือน งั้นถ้าเป็นไปได้อย่าติดดีกว่านะโยมใครที่ยังไม่ติด นะไม่ต้องรู้สึกปลื้มอกปลื้มใจ ไปติดตามคนอื่นเขา นะเพราะถ้าติดแล้วขนาดคนแข็งแรงอาตมาว่าอาตมาแข็งแรงก็ยังไม่รอด ที่จะเป็นลองโควิด น่ากลัวอยู่เนาะ วันนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้ ขอทุกท่านมีความสุขมีความเจริญหลับนอนอย่างผู้มีบุญกุศลเลี้ยงตัวเลี้ยงตนหลับไปอย่างปลอดภัยช่วงที่เรานอนหลับไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นกับเราโจรขโมยเยอะแยะปิดประตูบ้านให้ดีใส่กลอนดูหน้าต่างประตู ให้เหมาะสมนะล็อกกลอนทุกชั้น เท่าที่จะทำได้ แต่ก็เตรียมใจไว้ว่าเราป้องกันของเราดีเต็มที่ของเราแต่อะไรมันจะเกิดมันก็คงต้องเกิดเตรียมใจไว้ นะก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยอายุวัณโณสุขังพลังเทอญ